ยาวกว่า
โลบวกครับนี่ดูไซส์มัน ว้าว ไซส์เลยครับ น่ารักกักเลย เปลี่ยนมาใช้เป็น S3 นะครับผมสีแดงตัวนี้ ได้เรื่องปลาช่อนไซส์สวยเหมือนเดิม ไปแล้วหาย โดนสิโดน โอ้โหตัวนี้ โลกว่า โลกว่าตัวนี้
ทางใดเป็นจั่งใด
ข้างนี้ก็ได้ข้างนี้ก็ได้ก็ถ่าย
แปลกไม่ค่อย
ข้าง ไม่เป็นไร ตึงมือ เนี่ยหมายเนี่ยครับ รอบก่อนผมเข้ามารอบหนึ่งนะ เข้ามาชั่วโมงเดียวไม่ถึงชั่วโมงได้ไหมตากล้องนะ ได้ไป6 แต้ม เนี่ยวันนี้ผมเพิ่งจะเข้ามาตีหมายแรกเลย ตัวแรกวัดก็คือมันกัดอยู่ข้างผักตบนะครับกัดไม่โดน แล้วก็ตีไปใหม่ 2-3 ไม้ครับ ไอ้ตัวนี้พุ่งออกมาจากตอ ดู นี่ ไซส์มันครับ หลักกักเลย ตันโลอ่ะตัวนี้ โอเคฝากด้วยครับแต้มแรก ของหมายนี้นะ ไซส์เบ้งๆเลย สุดยอดครับผมเดี๋ยวลุยต่อครับ อุ้ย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 
อืม อืม อืม
ชะลอให้ดูชะลอให้ดู ไม่เล็กนะครับ ใหญ่กว่าตัวตะกี้ ดูปลา อีพ่ออีแม่ปลา ดู เสร็จเจ้างูหนามไวตั้นหมด
รู้สมั่งไผเป็นไผ
ตัวนี้มีประมาณโล
โลครึ่ง เกือบ2 โล
เดี๋ยวต้องเอาไปชั่งที่บ้านให้ดูนะตัวนี้นะ นี่ โอ้ย2 ตัวแล้ว นี่ ตัวก่อนตัวไม่ใหญ่เท่านี้นะ แต่ตัวนี้
ยาวกว่า
โลบวกครับนี่ดูไซส์มัน วาบ ตอนแรกตีไปลายหนึ่งแล้วมันตามกัดไม่ทันนะครับกัดไม่โดน แล้วผมก็ตีไปอีกลายหนึ่งเป็นเบียดใกล้ๆกันนะ มันดันตามมาครับแล้วเหยื่อมันจะขึ้นผักตบพอดี ผมเลยชะลอแต่กี้ผมเข้าใจว่าไม่แน่ใจว่าตากล้องจะเห็นช็อตกัดหรือเปล่า
ไอ้นั่นมันบังเนาะ
แต่อยู่ใกล้ไหมซูมใกล้ไหม
ไม่ใกล้มากได้ช็อตกัด
ก็ผมชะลอไว้ก่อนที่จะขึ้นผักตบนะครับชะลอปุ๊บ หยุดเหยื่อไปแป๊บนึงอะครับมันยังไม่กัดนะก็คือประมาณว่ามันน่าจะสงสัยอยู่ สุดท้ายมันก็ดูดตุ๊บเลยกัดตุ๊บผมก็สวนเลยนะ พอตรงเนี้ยสังเกตเห็นว่าเวลาปลากัดนะครับผมจะไม่ส่งสายนะ <laughs> เหยื่อสะบัดหลุดแล้ว ผมจะไม่ส่งสายเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างที่จะตื้นนะครับผม กัดปุ๊บผมวัดเลยกัดปุ๊บผมวัดเลยทุกตัว โอเคฝากด้วยครับ งูหนาม ไวตั้นตัวแรกผมได้จากสีเขียวไปนะ น่าจะสีเขียวเนาะ ตัวนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เป็นสีเหลืองนะครับผมเนี่ยดูปลาช่อน พลักกัดเลยโอเคอีกหนึ่งแต้มครับผม มารอบสองนะหมายนี้นะ2 แต้มแล้วหมายนี้ โอเคลุยต่อครับผมสุดยอดครับ ไปใส่แล้ววะ งานนี้
อืม
โอ้ยหลุด เอาแล้วเริ่มหลุดแล้ว เดี๋ยวไปบอกพวกนะ
เอาใหม่
ฮะ
เอาใหม่
ที่ตรงนี้ก็มี อันหนัก นั่นไง ขยับขยับมาตามช่อง โดนอีกเหมือนเดิมครับ ตัวใหญ่หลุดไปตัวใหญ่กัดไกลๆนู่น นี่ได้ตัวเล็กมาแต้มที่3แล้วครับหมายนี้ นี่ เก็บไหม
เก็บ
เก็บตะกล้องบอกเก็บ จริงๆแล้วตะกล้องชอบกินแบบแดดเดียวนะตะกล้องชอบแบบให้ คนตี ขอดเก็บแผ่หลังแล้วก็แตก ตากแดดเดียว เขาชอบเอาไปทอด โอเคฝากไปด้วยครับผมงูหนามไวตั้นเปลี่ยนมาเป็นสีส้ม โอเคครับลุยต่อครับผม เพื่อนน้ำอยู่ใต้ เอา พอนึกว่าไม่โดน
ปะโถ
มันก็เพิ่มน้ำแล้วอ่ะทีแรกอ่ะ
นั่นมันตื่นละ ดูนะดูนะ สายจม
คุณเนาะวิ่งหนีอ่ะ
ตีมาทางซ้ายมือ
ไปไหนไปไหน กัดไม่ต้องส่ง กัดไม่ต้องส่ง โดนตะขอเลย กัดแล้ววัดโลด
บอกแล้วซ้ายมือ
<laughs> ซ้าย ตะกล้องบอกซ้ายมือ จัดไป ปากตะกล้องเขาจะขมังครับ เวลาบอกให้ตีตรงไหนมักจะมีตัว <sighs> เปลี่ยนมาใช้เป็น S3 นะครับผมสีแดงตัวนี้ ได้เรื่องนี่ปลาช่อนไซส์สวยเหมือนเดิม โอเคฝากด้วยครับแต้มที่4แล้ววันนี้นะ เข้ามาช่วงประมาณสักบ่าย 3 โมงวันนี้นะ ฝากด้วยครับ กัดแล้วงัดเลยนะครับตรงนี้หมายน้ำมันตื้นนะ มันเป็นแม่น้ำแหละแต่ว่าตรงนี้มันเป็นเวิ้งน้ำตื้นนะผมก็ เวลาปลามันกัดปุ๊บ ผมจะงัดทุกตัวครับผมโอเคครับสุดยอดครับลุยต่อ
แมงวัน ไม่กัดละ
โอเคครับนะ เราวันนี้ก็ เข้ามาเร็วหน่อยนะรอบแรกผมเข้ามาประมาณสัก5 โมงนะรอบแรกผมได้ไป6 ตัว 6 แต้มนะครับ ตีใช้เวลาตีอยู่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะครับได้ไป6 แต้ม จังหวะมันดีด้วยครับเพราะว่า มันเป็นแม่น้ำนะแล้วเวิ้งที่ผมตีเนี่ยคือมันเป็นแนวน้ำตื้นนะครับผม มันเป็นแนวน้ำตื้นแล้วทีเนี้ยพวกปลาช่อนมันก็จะมาออยู่ตามแนวน้ำตื้นวันนั้นวันแรกผมเข้ามาได้ไป6วันนี้ผมเข้ามา ได้4 แต้มแต่เข้ามาเร็วหน่อยก็คือจังหวะอาจจะ ปลาอาจจะไม่ชุมเหมือนวันแรกเพราะว่า วันที่ผมเข้ามาก็คือ ทิ้งระยะไป2 วันนะครับผม ทิ้งระยะไป2 วันแล้ววันนี้เข้ามาก็คือแบบ ก็มีกัดก็ถือว่ากัดดีครับก็คือกัดแล้วทำหลุดบ้างทำหลุดแต้มสองแต้มแต้มหนึ่งหรือยังไงนี่แหละฮะ หลุดไปแต้มหนึ่ง โอเคสำหรับวันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ได้ไป4 แต้ม ไซส์โลกว่า
2
2แล้วก็ไซส์ดันโลตัวหนึ่งแล้วก็ไซส์ป๊อกตัวหนึ่งนะครับผมโอเค ฝากเหยื่อจากค่ายโคราชาไว้ด้วยนะครับผม สุดยอดไป ย้ายหมายกลับบ้าน